ครับผมก็สวัสดีครับพอผมนะครับกับช่อง บ่าวแก๋ง ชาแนล นะครับ วันนี้พามาใส่เบ็ดนะครับวันนี้คือเราครับกลับมา ขี่เรือนะครับนี่ วันนี้เสด็จไปหลายที่ใส่เรือหน่อยนะครับวันนี้นะครับ อย่างที่มีนี่ครับที่เด็ด เงือเขียดนะครับ มีเงือเขียดครับหวกนะครับวันนี้มีที่เด็ดนะครับวันนี้จะตามติดตามครับว่าสีใดบ่ใดนะครับวันนี้เนาะ นะครับผมคือเราครับกับเบ็ดลอยกว่าหลังนะครับเบ็ดผม นี่ก็เวลานี่ประมาณ หาโมงกว่าสี่หกโมงแล้วครับ เดี๋ยวไปเสียเบ็ดในการครับ เบ็ดมันหลายนะครับเดี๋ยวสิเสียบ่ได้ไงนะครับ ไปครับเสียเบ็ดในการ ขอให้มันหมานะครับวันนี้ติดตามติดตามครับว่ามีโตบ่นะครับผม ไปเสียเบ็ดก่อนครับ ครับ <coughs> เสียเบ็ด <coughs> เดี๋ยวใส่เงือหัวก่อนนะครับ เป็นห่วงหน่อยนะครับนี่เพิ่งสอนมาขนาดนั้นนะครับเดี๋ยว ห่วงต้นหอยครับเบ็ดมันหมากใหญ่ <laughs> จ้ะดูในกันครับขออนุญาตใส่เบ็ดนะครับเดี๋ยวตอนยามค่อยมายามในกันเนาะมันค่ำแล้วครับไปผมไปใส่เบ็ดก่อนครับขอ ครับผมไป ฝึกเสียบเบ็ดแล้วครับโอ้มืดพอดี มืดครับ ไปครับเดี๋ยวย่ามเบ็ดกลับครับไปว่าสิได้ ปลาบ่ ลมเย็นวีวีแล้วครับโอ้ลมหนาวนะครับ จากลมหนาวจากลมฝนหรอครับนี่ น้ำเสาหมอกหลายครับ ไปเดี๋ยวย่ามเบ็ดกลับครับ เรียบร้อยอยู่แล้วครับนี่ ตัวแรกครับ ครับผมเดี๋ยวปลดปลากันครับ นะครับตัวแรกครับกำลังงามๆเลยครับนี่ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวปลดปลากันครับ โอเคครับ ไป ไปย่ำหลังเข้าไปครับ เขาปล่อยน้ำลงนะครับช่วงนี้ เขาปล่อยน้ำจากข้างบนนะครับ ลงมาข้างล่างเนาะนี่สังเกตว่าน้ำในคลองนี่ก็สิเริ่มไหลนะครับนี่ นะครับน้ำในคลองนี่ก็เริ่มเต็มแล้ว น้ำลงป้าก็ลงนะครับน้ำมาป้าก็ ป้าก็สิลงมาในน้ำนะครับ ไปครับตามต่อไปครับ ไปครับไปย่ำเบ็ดน้ำกัน นี่ก็สองทุ่มกว่าละสองทุ่มสี่สิบสองทุ่มห้าสิบแล้วครับไป รอบแรกครับนะ มาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่รอบนี้ เหงื่อหวกหลอนเมดนะครับยามกลับมา ป้าหน่อยเล่นครับเพราะเหงื่อมันตัวหน่อย เหงื่อเขียดกับ บ่หล่อนนะครับ น่าสิกินเด็กนะครับ นะลุ้นกัน โอ้เบิ้งพี่น้องครับเบิ้งผงบนขอกงูนี่ เอาแล้วครับนี่เงือเขียดให้งานแล้วครับนี่อ๋อตัวใหญ่ปะ นี่นะครับเงือเขียดให้งานแล้วครับ เห็นนะครับ อ่ะต้มปลาใหญ่ครับกะไม่ย้ำครับ นี่แหละเขาว่าเสียบทำนี่แหละครับนี่ตากแดดครับ อ่าเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับ อ่าพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่ ปลาขะแยงครับโอ้ ปลาขะแยง นี่ครับ นะเดี๋ยวผมขออนุญาต ปลดปลาก่อนครับ อ่ะโอ้ครับหลังนี้หลังนี้ น้อง โอ้ อ่า ผมเนี่ย นะมันมันครับ อ่าครับหลังเหนียวอีกแล้วครับโอ้หลุด อ้า ขาที่ส้มอยู่หลุดสับว้าย ยามหลังต่อไปครับ นะครับได้ยินเสียงดินอยู่ข้างหน้าครับนี่ มา ลุ้นกันตัวใหญ่ปะ เสร็จตัวปลาอู้นี่นี่นี่ เอาละ จ้ะนี่นะครับอ่า มันมานะ ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับ ถึงแล้วครับ ได้ครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ ทางนี้ถือครับ อ่าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ นี่ ครับผมเบื้องหลังนี่ครับ โอ้ยหลุด หันตึ้งจนว่าดู ครับเดี๋ยวหลุดกันหลังนี้ครับถือมานี่ เตตัวปลา โอ้ยหลุด เบิ่งครับโอ้ยดินอยู่หันนั่น เอาขึ้นบ่ทันหลุดซ้ำ เออ หลุดเด็จจังเด้ ดึงอยู่หันนั่น ไปครับยามต่อไปครับเป็ดเหลือบ่หลายหกเจ็ดหลังครับ สิได้บ่ โอ้หลังนี้ก็ดึงอยู่ครับเดี๋ยว หลังนี้วะ หลังนี้ถืออยู่นะครับนี่ เดี๋ยวปลดปลากันครับ ครับผมนี่ครับถืออีกแล้วครับ ไป ยางขายางกลับมาแล้วครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาครับ ครับผมนี่ผลงานรอบแรกครับอ่ะพอได้อยู่ครับนี่ นี่ครับรอบแรกครับอ่ะถ้าลุ้นกันมื้อเช้านะครับวันนี้ก็เลิกละสี่ทุ่มละ นะครับยาม ยามเบ็ดรอบเดียวสี่ทุ่มแล้วครับ ไปครับโอเคลุ้นกันต่อมื้อเช้านะครับ ครับผมอ่ะสวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวไปยามเบ็ดกันครับยามเช้านี้ครับว่าสิ ได้เพิ่มบ่เนาะครับเนาะ ไปครับไปยามเบ็ดกันครับ โอ้ครับหลังนี่อยู่บ่นี่ โอ้อยู่อยู่อยู่ครับ ไปยังนี่ อ๋อ อยู่ครับ นี่ ยอดครับ นะเดี๋ยวปลดปลาครับ อ่าครับเบิ่งเบ็ดผมหลังนี่ อยู่บ่ครับอ้าวอยู่เสยครับ อยู่อยู่ครับอยู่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  อยู่ครับอยู่อยู่ เสร็จแล้วตัวปลา ละครับนี่ แต้มสองเสานี้ครับนี่ นี่นะครับผม มาครับเดี๋ยวปลดปลาครับ โอ้ครับผมนี่ไปลุ้นกันครับนี่ หลังนี่เบิ้งครับ อ่าจูมานี่ โอ้อยู่อยู่อยู่ครับ โอ้หลุด โอ้ ไหนในเบื้องหลังนี่ครับ เห็นดินอยู่ โอ้ เดี๋ยวจับปลาครับ อืมหลุดมาหัน โอ้ นี่ครับ ไปครับขออนุญาตโอ้ยถึกสองได้หนึ่งครับว่าไง ขออนุญาตปลดปลาครับ นี่ครับถึงแล้วครับตัวนี้ครับโอ้นี่ ไป นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับนี่ ตะเวนกำลังขึ้นเนาะ ครับถือแล้วครับนี่ฮะตัวนี้ ชันนะครับนะ ครับผม ได้เดี๋ยวผมปลดปลาครับ ไปครับยำต่อไปครับ เรียบร้อยครับ โอ้ โอเคครับเดี๋ยวขอปลดปลาครับ นะฮะถือแล้วตัวนี้ เนี่ยครับ อ่ะมันหมาครับเสาร์นี้ครับได้ปลดปลาครับ แล้วเบื้องหลังนี้กันครับนี่เอาถือกันนี่นี่ มาถือแล้วถือแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวของของของ เอาเอา มา นี่โอ้ <laughs> ว้าเกือบลงครับ นะ นะเฮ้ยเดี๋ยวปลดปลาครับ นะครับยามต่อไปครับ โอ้พี่น้องเบื้องหลังนี่ เออ ปลาเขาแตงมด อยู่บนห้อนี่ โอ้ โอ้ยพี่น้อง พออยู่ครับเบิ้ง โอ้ย เบิ้งครับ เบิ้งปลาเขาพี่น้อง จัดมุน เกี่ยวคักโอ้ย เอาไปยังครับเดี๋ยว พยายามหลังต่อไปครับ กับผมนี่นะครับน้ำในคลองนะครับ ครับผมนี่ อูกันครับยามมา โอ้ถืออยู่อยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขอปลดปลาครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับกับยามเบ็ดเสานี้นะครับนี่ครับผลงาน นะครับโอ้หมานอยู่นะครับนี่ เสาร์นี้นะครับเดี๋ยวให้เบิ้ง ผลงานครับเสาร์นี้โอ้ นะครับเสาร์นี้ก็ถือว่า ถือถือดีอยู่นะครับปลายามเสาร์เพราะว่ายามคืนกับ นี่ปลายามคืนนะครับนี่ นี่ปลายามคืนนะครับ นี่ครับผลงานเสาร์นี้ครับนี่ ปลางามๆครับปลางามอยู่นะครับนี่ผลงานยามคืนครับ ครับผมคลิปนี้ไว้สำเร็จนะครับก็ขอฝากช่องนี้ด้วยครับเพื่อกับช่อง บ่าวแก๋ง ชาแนล นะครับฝากเป็นกำลังใจผมนำแน่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำด้วยครับเด้อนะครับวันนี้ครับนี่ครับผลงานยอดรวมทั้งหมดนะครับ โอเคครับถือว่าหมานอยู่นะครับ ครับผมคลิปนี้ฝากไว้สำนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับช่อง บ่าวแก๋ง ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ